สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโชกันอีกครั้งใน Succulent Creations by Cho ไม้อวบน้ำต้นนี้นะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงไม้อวบน้ำมากเลย เพราะว่าน้องเลี้ยงและดูแลง่าย แถมขยายพันธุ์ก็ง่ายอีกด้วย จะเลี้ยงเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ หรือทำเป็น bonsai ก็เหมาะมาก หรือจะจัดรวมกับไม้อวบน้ำต้นอื่นๆนะคะ ก็เข้ากันได้ดีไม่มีปัญหาเลย นี่ น้องมีชื่อว่า Crassula ovata Gollum น้องมีชื่อไทยว่ากุหลาบหลอดค่ะ อาจจะเป็นเพราะรูปทรงใบที่เป็นทรงกระบอกยาวๆแบบนี้นะคะ น้องก็เลยได้ชื่อนี้ค่ะ วันนี้โชจะพาเพื่อนๆ ไปชมขั้นตอนการขยายพันธุ์นะคะ ด้วยการตัดกิ่งไปชำ จะมีขั้นตอนอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปชมกันค่ะ วันนี้นะคะ โชก็จะมาทำการขยายพันธุ์ต้น Crassula ovata Gollum ต้นนี้นะคะ ด้วยการตัดกิ่งนะคะ แล้วก็จะทำการทดลองไปด้วยเลยว่าถ้าตัดแบบกุดหมดเลยเนี่ย เขาจะแตกยอดใหม่ให้ไหม เพราะว่าสังเกตดูว่านะคะ มีตากิ่งตรงนี้นะคะ เล็กๆ โชอยากรู้ว่าถ้าตัดหมดเลยเนี่ย เขาจะแตกยอดให้ไหม ไปดูพร้อมๆกัน ใช้กรรไกรคมๆและสะอาดนะคะ แล้วก็ตัด นี่ตัดยอดวางไว้ในที่ร่มนะคะ มีอากาศถ่ายเทได้ดี ห้ามโดนแดดโดยตรงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันนะคะ ว่าตากิ่งอันเนี้ยเขาจะงอกเป็นกิ่งใหม่ให้หรือเปล่า ตาเล็กๆอันนี้ค่ะ Crassula ovata Gollum นะคะ หลังจากที่ตัดยอดไปได้1เดือน ตรงยอดมีอาการแห้ง ส่วนตาใบนะคะ ก็ยังเท่าเดิมนะคะ ยังไม่งอกเพิ่มขึ้น และเมื่อจับนะคะ หักค่ะ หลุด แห้ง เกิดอาการแห้งเขาก็หลุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตาเขาจะงอกออกมาไหม มีตาเล็กๆ ส่วนกิ่งที่ตัดไปนั้น นี่มีรากแล้ว ก็มีใบที่แห้งนะคะ และหลุดร่วงนะคะ 3 ใบ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงปลูกในดินกัน เหมือนเดิมนะคะ ใช้ดินปลูกไม้อวบน้ำผสมพลไลท์ แล้วก็หย่อนน้องลงไป ตามด้วยดิน แล้วก็รดน้ำนะคะ เป็นหยดๆ พอให้ดินมีความชื้นแต่ไม่แฉะ แล้วก็รดกันแบบนี้นะคะ ทุกๆ 2-3 วันครั้งหนึ่ง วางกระถางไว้ในที่ร่ม มีอากาศถ่ายเทได้ดี ไม่โดนแสงแดดโดยตรงนะคะ1 เดือนกับ 23 วันนะคะ หลังจากตัดยอดและ นี่ มียอดใหม่แตกออกมาแล้ว แต่ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นยอดนี้นะคะ แต่ไม่งอกออกมานะคะ แต่เป็น 3 ยอดนี้ ที่แตกขึ้นมาจากปลายกิ่งนะคะ ส่วนกิ่งที่ตัดไปชำนี้นะคะ หลังจากลงดินได้ 23 วันนะคะ เรามาถอดดูรากกันเนาะ รากมาสมบูรณ์แข็งแรงดีแล้ว ค่ะ 2 เดือน 27 วันหรือเกือบๆ 3 เดือนนะคะ หลังจากตัดยอด ต้นนี้นะคะ ต้นแม่ ยอดใหม่ก็ค่อยๆโตอย่างช้าๆ ส่วนกิ่งนี้ที่ตัดมาชำลงดินได้ 1 เดือน 28 วันนะคะ หรือเกือบๆ 2 เดือน ก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วนะคะ มีอาการใบเหี่ยวเล็กน้อยนะคะ ขาดน้ำค่ะ ไม่ได้รดน้ำหลายวันแล้ว เมื่อเขามีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วนะคะ เราก็สามารถเลี้ยงและดูแลได้ตามปกติเลยนะคะ คือรดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะ หรืออาทิตย์ละครั้ง และวางนะคะ ให้ได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอ ด้วยการค่อยๆเพิ่มจำนวนการรับแสงนะคะ ทีละเล็กละน้อย และเมื่อเขาได้รับแสงที่เพียงพอนะคะ เขาก็จะมีสีสวยๆแบบนี้นี่ค่ะ ได้รับแสงที่เพียงพอ แต่ได้รับน้ำน้อยนะคะ ได้แสงเยอะแต่น้ำน้อยนะคะ เขาก็จะมีสีที่ชัดแบบนี้ค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการขยายพันธุ์ต้น Crassula ovata Gollum ง่ายๆนะคะ แค่ตัดกิ่งรอให้แผลแห้งสำหรับ Cho คือรอจนรากงอกออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ชำลงดิน หลังจากนั้นรดน้ำพอให้ดินมีความชื้นนะคะ ใช้เวลาไปประมาณ 1 เดือนกว่าๆ ก็ได้ต้นใหม่ที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วค่ะ ส่วนการวางใบนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน แต่คือใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ กว่าจะงอกนะคะ กว่าจะโตได้ขนาดเท่านี้ ใช้เวลาเป็นปีๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าตัดกิ่งไปปักชำนะคะ แบบเนี้ยจะใช้เวลาน้อยกว่าการวางใบเยอะเลยค่ะ ค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย